สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่าประวัติของ Wank ไอตัวขาวๆนะ หรือ ตัวตนของมันอะไรก็ไปเลยฮะ ซึ่งนะฮะ Wank ก็ ถ้าใครอยากรู้เพศของเขานะฮะเพศของเขาก็คือเพศหญิงนั่นเอง แล้วก็นะฮะ ที่จริงโมเดลเขาจะไม่ใช่ตัวแฮงค์แบบนี้นะ โมเดลเขาจะเป็นอีกตัวหนึ่งมีนมด้วย คือนะฮะ Wank เนี่ยเขาเนี่ย มันจะต้องมาโผล่ในตอนไหนตอนหนึ่งที่ Madness Combat มันจะได้นำออกมานะ เกิดการทำขึ้นมา ตัว Wank ไม่มีอยู่ในเนื้อเรื่องนะฮะแต่ เหมือนมีคนบอกว่าเจ้า Wank เนี่ยมันเป็น น้องสาวของแฮงค์ โอ้ผมชอบท่อนนี้จัง แบบว่านะฮะ Wank เนี่ย เขาเป็นเหมือนกับแฮงค์นะ แต่ว่ามันจะมีความแบบ อ่อนโยนนิดนึงแต่ว่าเขาจะใช้พลังได้คล่องกว่าแฮงค์นะ แฮงค์เขาจะใช้พลังไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่ เพราะว่า Wank เนี่ยมีพลังที่แบบใช้คล่องมากๆและจุดสังเกตระหว่างแฮงค์กับ Wank นะฮะแฮงค์จะใส่แว่นสีแดงแต่ Wank จะใส่แว่นสีชมพูนะฮะ อีกโมเดลนึงเนี่ย Wank เขาจะมีผมด้วยนะฮะเป็นผมประมาณ สีเทาๆนี่แหละ ไม่ยาวเกินไปไม่สั้นเกินไป มีผ้าโพกหัวเหมือนกับแฮงค์ฮะ ส่วนการแต่งตัวเนี่ยเหมือนกันเป๊ะ แล้วก็ทางด้านฝีมือนะฮะพวกเขาฝีมือเหมือนกันฮะ และศัตรูของเขาทุก คนนะฮะก็คือจิกกี้นั่นแหละ ระหว่างแฮงค์กับ Wank นะฮะมีศัตรูคนเดียวกัน มั้งนะ แล้วก็นะฮะ Wank เนี่ย เขาเป็นคนที่ค่อนข้างสู้แบบ มีการละเล่นนิดนึงนะ ไม่เหมือนกับแฮงค์ เพราะแฮงค์เขาจะลุยก็ต้องลุยไปเลยนะฮะ แล้วก็ นะพวกเขาเนี่ย เหมือนจะเป็นพี่น้องกันนะแต่ก็ไม่ใช่ แล้วก็ Wank เนี่ยยังมี เพลงของตัวเองที่มีชื่อว่า Armageddon ซึ่งผมชอบท่อนนี้มากสุดเลยท่อนไหนวะแบบ ก่อนแฮงค์จะมา ก่อนหน้านั้น เนี่ยเท่านี้ฟังมันดี Hey, miss me. ไปแล้วบาย